สวัสดีครับผมจะมาให้ทุกคนดูวิดีโอเอฟเฟกต์จาก fx guru แต่ละเอฟเฟกต์นะครับสุดยอดเหมือนจริงสมจริงมากนะครับหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับก็หาได้นะครับที่ Play Store โดยพิมพ์คำว่า fx guru นะครับโหลดได้เลยที่ Play Store โหลดเดี๋ยวนี้เลยนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนจริงมากเลยครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ฟรีๆนะครับถ้าจะซื้อเอฟเฟกต์ที่มันสุดยอดกว่านี้ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทผมไม่มีตังค์ซื้อครับผมก็เอาเอฟเฟกต์กากๆมาครับก็ไปดูเอฟเฟกต์กันเลยครับเฮ้ยอะไรเนี่ยหัวกะโหลกนี่นะเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามา ขณะนี้ Breaking News พบเหตุอันตรายมีไฟไหม้ขนาดรุนแรงมากที่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันขณะนี้ Breaking News กำลังดับไฟแต่ไฟก็ดับเองไปแล้วเพราะมันแค่ไฟขนาดเล็กเท่านั้นเองครับ Breaking News ขี้โม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ Yes. ที่ทุกคนก็ได้โชว์เอ้ยได้ดูได้ดูชมเอฟเฟกต์ที่ผมทำแล้วนะครับก็แต่ละเอฟเฟกต์ก็เหมือนจริงสุดยอดมากๆเลยครับ ถ้าอยากดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดเลยครับที่ Play Store นะครับขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮ้ยพอแล้ว